สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่ก้อยจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำเมนูไก่บ้านนึ่งสมุนไพรค่ะ ล้างทำความสะอาดนะคะ สับเป็นชิ้นๆเนาะ ล้างด้วยเกลือได้หลายรอบเลยนะคะ แม่ก้อยก็ล้างเกลือประมาณสองรอบเนาะ เพื่อดับความคาวของไก่นั่นเองนะคะ แล้วก็ล้างไปเรื่อยๆแบบนี้เลย ล้างน้ำทั้งหมดประมาณ สามถึงสี่ น้ำนะคะทุกคน แล้วก็นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตำพริกแกงกันนะคะ เมนูนี้ก็คือไม่ได้ทำทานนานแล้วเนาะ เป็นอีกเมนูหนึ่งเลยนะคะที่ชอบมากๆ คือทำเมื่อไหร่ก็อร่อยทุกครั้งเลยนะคะ พริกกระเทียมหอมนะคะทุกคน แม่ก้อยใช้เป็นพริกแห้งนะ แล้วก็จะมีหัวข่านะคะ มีตะไคร้ค่ะ มีใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือนะคะ เสร็จแล้วก็โขลกแบบนี้เลยนะคะ ทุกอย่างรวมกันเนาะ ก็จะไม่โขลกจนละเอียดมากนะคะ จะตำพอหยาบๆก็พอนะ นี่ประมาณนี้นะคะทุกคน ตำไปเรื่อยๆเลย นี่ได้ประมาณนี้ก็คือพอแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราจะนำมาหมักไก่กันนะคะ ไก่หนึ่งตัวก็ประมาณนี้เลยนะคะ เป็นไก่บ้านนั่นเองเนาะ ใส่พริกแกงลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ ก็อ่าวัตถุดิบตามที่เราชอบเลยนะคะ ใครชอบหมักแบบไหนก็หมักได้เลยเนาะ ผงชูรสน้ำตาลที่บ้านใช้ซอสฝาเขียวนะคะ แม่ก้อยก็ใส่ซอสเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนนะคะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วเราก็จะทิ้งเขาไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะเดินไปเก็บผักนะคะ แล้วก็ไปตัดใบตองนะ ผักที่มีนะคะก็วันนี้เลยเนาะ จะมีหอมผักชีนะคะ มีอ่าใบโหระพานะคะ นิดหน่อยเนาะ มีพริกเม็ดนะคะ เสร็จแล้วแม่ก้อยก็จะนำใบตองนะคะ มาซ้อนกันหลายๆชั้นนะคะ นำไปนึ่งนะ ก็คือไก่วันนี้ตัวใหญ่หน่อยนะคะ ไม่สามารถที่ว่าจะใส่อ่าชามกระเบื้องนะคะ ได้เนาะ แม่ก้อยก็เลยนึ่งแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ นำไปนึ่งแบบนี้เลย ใช้เวลานึ่งไปประมาณ สี่สิบห้า นาทีเลยนะคะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ เมนูไก่นึ่งสมุนไพรวันนี้จะบอกว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ